สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้จะพาไปทานอาหาร อร่อยๆกันนะครับ ที่ไอคอนสยามนะครับ ติดริมแม่น้ำเลยนะครับ เป็นบรรยากาศที่ น่านั่งมากชมวิวนะครับ ก็ ผมจะพาไป ทานไส้กรอกกันนะครับไส้กรอกพรีเมียมแบรนด์บุชเชอร์ซึ่งเขาฉลองครบรอบ 10 ปีนะครับ ก็ ในร้านเนี่ยมันจะมีบรรยากาศที่น่านั่งมากเลย นะครับเขาก็จะ มีการยกนะครับ บาร์หมุนเข้ามาด้วยนะครับให้นั่งชิมกันนะครับมันจะเป็นไส้กรอกหมูชีสกลิ่นทรัฟเฟิลนะครับ และไส้กรอกหมู คูโบรุตะกลิ่น charcoal grill ท่ามกลางบรรยากาศสไตล์ยุโรปริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับ แล้วก็จะมีเพลงให้ฟังด้วยนะ ก็ เขาจะมี ตั้งแต่วันที่ 14 นะครับถึงวันที่ 19 พฤศจิกายน นะครับปีนี้นะครับ ก็ถือว่า ปลายปีแล้วกันส่งท้ายนะครับส่งท้าย ปีนี้นะครับก็มานั่งชิวๆกันเพื่อ ทานไส้กรอกอร่อยๆของบุชเชอร์นะครับซึ่งจากการได้ลองเนี่ยรสชาติ ดีมากเลยครับใช้ได้อร่อยนะครับ ที่ไอคอนสยามนะครับ
ก่อนอื่นก็ขอต้อนรับเข้าสู่นะคะ Butcher Glam Bar นะคะ Carousel ก็เรียกว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกในเมืองไทยเลยนะคะ ที่เรายกบาร์หมุนนะคะ ในบรรยากาศเรียกว่าต้อนรับลมหนาวนะคะ ก็มองวิวผ่านเจ้าพระยาได้เลยนะคะ ก็ครั้งนี้ก็เป็นการฉลองนะคะ Butcher ครบ 10 ปีนะคะ ก็ไส้กรอก Butcher เราก็อยู่กับประชาชนชาวไทยมาถึง 10 ปีแล้วนะคะ ก็เราก็เรียกว่าเป็นไส้กรอกพรีเมียมนะคะ ซึ่งปัจจุบันเองเนี่ยเราก็มีสินค้าแชมเปี้ยนอยู่หลายตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุโรบุตะ charcoal grill หรือว่าทรัฟเฟิลชีสนะคะ ก็อยากให้ไปลองกันก็เป็นประสบการณ์ไส้กรอกนะคะที่เป็นระดับ international นะคะ หรือว่าเป็นรสชาติที่ สื่อสารเรื่องความเป็นนานาชาตินะคะ ครั้งนี้เนี่ยกิจกรรมที่เราจัดก็เลย นำบรรยากาศนะคะ ความเป็นนานาชาติเข้ามาที่เมืองไทยนะคะ กับบาร์หมุนที่เป็นบรรยากาศรู้สึกมีความเป็นอินเตอร์นะคะ ก็ในงานเนี้ยเราก็มี สิ่งที่เราอยากให้ประสบการณ์ดีๆนะคะ กับผู้บริโภคของเรานะคะ ก็มีจุดถ่ายรูปสวยๆเยอะมากๆเลยนะคะวันนี้ก็ที่ไอคอนสยามนะคะ ก็เป็นงานเปิดตัวนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ พี่ๆน้องๆนะคะ แล้วก็ลูกค้าของ Butcher นะคะ มาร่วมประสบการณ์นะคะที่ไอคอนสยามนะคะ ก็จุดถ่ายรูปสวยๆมากเลยนะคะ ก็งานเราเองนะคะมีที่ไอคอนสยามนะคะ เป็นแนวไส้กรอกเยอรมันนะคะ แล้วเราก็ต่อยอดความอร่อยนะคะ ไม่ใช่แค่เป็นสไตล์เยอรมันนะคะ ก็เป็นสไตล์นานาชาติ ก็จะเห็นได้ว่า ช่วงหลังๆ เราก็จะมีรสชาติที่เป็นแนวสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็นานาชาติเพิ่มขึ้นมาด้วยค่ะ จุดเด่นก็จะเป็นไส้กรอกที่มีความเนื้อหยาบนะคะ รสสัมผัสก็จะมีความเป็นต่างชาตินะคะ ก็จะให้ประสบการณ์ทั้งหนังกรอบแล้วก็เนื้อสัมผัสที่นุ่มฉ่ำค่ะ
หลังจากที่บอกว่า 10 ปีเราจะมีการต่อยอดนวัตกรรมหรือว่าผลิตภัณฑ์อะไรมาให้ผู้บริโภ ภคได้ลิ้มลองบ้างคะ
ค่ะก็ไส้กรอกของ Butcher นะคะเราก็ยังเน้นเรื่องของความอร่อยนะคะแล้วก็นวัตกรรมอย่างต่อเนื่องนะคะอย่างตัวสินค้า Butcher เองเนี่ยเราก็ได้รับรางวัลความอร่อยหลายๆรางวัลนะคะซึ่งตรงนี้เองสิ่งที่เราอยากจะให้กับผู้บริโภคเราก็จะไม่หยุดนะคะยังมีการพัฒนารสชาติใหม่ๆอย่างต่อเนื่องค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะคะมาร่วมงานได้นะคะที่ไอคอนสยามนะคะเราเริ่มงานตั้งแต่วันที่ 13 พฤศจิกายนนะคะวันนี้เป็นงานเปิดตัวแล้วเราก็จะมี กิจกรรมนะคะจนถึงวันอาทิตย์ที่ 19 พฤศจิกายนนี้ค่ะที่ไอคอนสยามค่ะ ในกิจกรรมนะคะก็จะมีศิลปินนะคะเข้ามาร่วมให้ความสนุกให้ความบันเทิงมากมายเลยนะคะแล้วก็อยากชวนมาถ่ายรูปร่วมกันค่ะ